สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้เราจะมาดูกันต่อนะคะ เราจะไปเสิร์ฟความรวยกันต่อกับเพื่อนพี่น้องของเราในสูตรดับสิบบนเจ็ดสูตรนะคะ ทุกท่าน รอบนี้เราจะไปลุยในส่วนดับหลักสิบบนเจ็ดสูตรเป็นอย่างไรคะที่ผ่านมาดีไหมดีไหมดี สูตรนี้นะคะ ชุดนี้ของเราเข้าที่เลขเจ็ดแต่ดิฉันไปตัดตรงที่ว่าเขาเอาสูตรเก่ามาเสริมดูก็เลยเป็นอันว่า เจ็ดเข้านะคะ ดับตรงนี้หลุด เอารอบที่ผ่านมาเจ็ดเอาอยู่นะคะ หลักสิบ ทีนี้เรามาฝากคำเตือนกันก่อนนะคะ ทุกท่านนะฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube แล้วก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาคิดคำนวณให้ดูคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สถิติและสูตรที่ดิฉันทำให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้กันนะคะ ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ จากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับดิฉันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รอบที่ผ่านมาสูตรของเราร้อยสิบหน่วยดับเอาอยู่นะคะ ดับสนิทดับไปต่อดับแบบมิดกิลีดับสิบจริงๆ ดับจังๆ มาลุยกันต่อในงวดวันที่ สองพฤษภาไปใช้สิบหกพฤษภาคมนะคะ แสนบวกร้อยบนนะคะ หลักแสน บวกร้อยบนนะคะ แสนบวกร้อยแปดบวกศูนย์ได้แปดดับแปดค่ะ อันดับที่สองหน่วยบนคูณสี่หน่วยบนคูณสี่นะคะ ใช่เหรอ ใช่ <laughs> เก้าสี่สามสิบหกนะคะ ได้เลขดับหก สูตรที่อ้าวยัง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 หลอนยัง เก้าสี่สามสิบหก หกบวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งบวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง หก หกไปบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้ดับหนึ่งนะคะ ทุกท่านนะ เออ อ่าเดี๋ยวเราละเว้นเลขหกไว้ก่อนนะคะ ได้ดับหนึ่งนะคะ ทุกท่านนะ หก ห้าบวกศูนย์บวกศูนย์ได้ห้านะคะ ได้ห้า ห้าไปบวกหกเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะคะละเว้นเลขหกไว้ก่อนเผื่อมีตัวไหนที่เป็นเลขหกเราก็จะวางได้ สูตรที่สามร้อยหน่วยที่สี่นะคะร้อยหน่วยที่สี่เจ็ดบวกหนึ่งได้ดับแปด สูตรที่สี่ร้อยที่หนึ่งคูณร้อยที่สองหลักร้อยครั้งที่หนึ่งคูณร้อยที่สอง ห้าเจ็ด หกสิบสามหรือเปล่าคะถูกไหม ห้าคูณเจ็ด ห้าเจ็ดสามสิบห้านะคะทุกท่านนะ ห้าเจ็ดสามสิบห้านะคะร้อยที่หนึ่งคูณร้อยที่สอง เจ็ดคูณสิบที่สี่สิบที่สี่คูณเจ็ดนะคะ แปดเจ็ดห้าสิบหกได้เลขหกแล้วนะคะได้วางหกแล้วนะ อ่าทีนี้เราไปต่อกันนะคะสูตรสูตรที่หกนะคะหน่วยบนคูณสอง เก้าสองสิบแปด ซ้ำแล้วนะคะ หน่วยบนคูณสองบวกสูตรที่เจ็ดนะคะร้อยสิบที่สี่ร้อยสิบที่สี่แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เราได้มาแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสูตรทีนี้เรามาดูนะเจ็ดสูตรนี้มีกี่ตัวที่จะได้เลขดับ แปดหกหนึ่ง แปดสามห้าแปดสามเก้าโอ้โหแปดสามตัวเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ทั้งหมดเลขดับห้าตัวนะคะที่เหลือจากดับก็จะมีห้าตัว ศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้านะคะได้ศูนย์ได้สองได้สามได้สี่และได้เจ็ด ทีนี้เราจะไปดูกันในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกอะไรคะ หนึ่งสามสองเก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์สาม อ่ะเลขที่ออกคือเก้าศูนย์สามหลักสิบคือเลขศูนย์ ทีนี้เรามาดูนะมีสูตรใดหลุดไหมดับแปดดับหกดับหนึ่งดับแปดดับห้าดับแปดดับเก้าไม่มีศูนย์นะคะ เลขศูนย์ก็อยู่ตรงนี้ที่เหลือจากดับก็ถือว่าโอเคถูกต้องนะ อ่ะไปลุยกันต่อในสิบหกพฤษภาคมนะคะไปใช้หนึ่งมิถุนายน แสนบวกร้อยบนนะคะแสนบวกร้อยเป็นสิบได้ศูนย์ อันดับที่สองหน่วยบนคูณสอง หน่วยบนคูณสี่ บวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง สิบ สิบเก้าได้เก้านะคะ หน่วยบนคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด หน่วยบนคูณสี่บวกร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง สิบเป็นสิบเก้า เก้าบวก สองเป็นสิบเอ็ดได้ดับหนึ่ง โอ้ดิฉันเมากาแฟแน่เลยทุกท่าน โอ้ใจสั่นยิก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  ตาย ไม่ได้ทานกาแฟนานนะคะ กลัวจะทำงานไม่ได้ไปทานข้าวเสร็จปุ๊บทานกาแฟ ผลปรากฏว่าเมาหนักเข้าไปอีกเมากาแฟค่ะทุกท่านเอ้ย มาดูในส่วนสูตรที่สามนะคะร้อยหน่วยที่สี่ร้อยหน่วยเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดดับแปดค่ะ สูตรที่สี่นะคะร้อยที่หนึ่งคูณร้อยที่สองร้อยครั้งที่หนึ่งคูณร้อยครั้งที่สอง งงเลย เจ็ดหกสี่สิบสองค่ะ สูตรที่ ที่ห้านะคะเจ็ดคูณสิบที่สี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดค่ะ สูตรที่หกค่ะหน่วยบนคูณสอง สามสองเป็นหกค่ะ สูตรที่เจ็ดนะคะร้อยสิบที่สี่ร้อยสิบ เจ็ดบวกสามเป็นสิบดับศูนย์นะคะ อ่ะเลขดับมาแล้วนะคะทุกท่านนะหน้าตาของเลขดับก็คือศูนย์ หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ห้าตัวดับนะคะที่เหลือจากดับก็จะเป็น มีอะไรบ้างคะศูนย์ หนึ่ง สองดับไปแล้ว สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้านะคะห้าตัวดับเหลือห้าตัวนะคะสาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าที่เหลือจากดับก็คือเลขที่จะต้องมาในงวดนี้คือหลักสิบ เราไปดูกันในหนึ่งมิถุนายนนะคะหนึ่งมิถุนายนหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกหนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เลขที่ออกก็คือ สอง เจ็ด สอง หลักสิบบนของเราคือเลขเจ็ด เราย้อนมาดูสมการศูนย์ หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ไม่มีเจ็ดนะคะถูกทุกสูตรไม่มีสูตรใดหลุดณตอนนี้นะคะณตอนนี้ไม่มีสูตรใดหลุดและตัวที่มาก็คือเลขเจ็ดนะคะมาให้เราได้เห็นได้ใช้ ไปต่อค่ะหนึ่งมิถุนาไปใช้สิบหกมิถุนายนนะคะ แสนบวกร้อยบนหนึ่งบวกสองเป็นสาม หนึ่งบวกสองเป็นสามสูตรที่สองหน่วยบนคูณสี่ สี่สองแปด หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า หกแปดหนึ่งบวกกันได้ห้านะคะสี่สองแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะคะได้เลขสาม สามห้า มาปุ๊บก็ซ้ำปั๊บ สูตรที่สามร้อยหน่วยที่สี่ร้อยหน่วยที่สี่ได้ดับเก้า สูตรที่สี่ร้อยที่หนึ่งคูณร้อยที่สอง หกคูณศูนย์ได้ ศูนย์ คูณอะไรก็ตามนะคะศูนย์ไปคูณอะไรจะได้ศูนย์ทันทีนะคะไม่ได้ไม่ใช่ได้ตัวนั้นนะคะ อ่ะสูตรที่เจ็ดค่ะเจ็ดคูณสูตรที่ห้านะคะเจ็ดคูณสิบที่สี่ แปดเจ็ดห้าสิบหก หน่วยบนคูณสอง สอง สองเป็นสี่ ร้อยสิบที่สี่ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดดับหนึ่ง อ่ะทีนี้เรามาดูนะคะเจ็ดสูตรเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สาม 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 เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลขดับทั้งหมดเจ็ดสูตรดับชนแค่สูตรเดียวเหลือตั้ง ดับหกตัวเหลือสี่ตัวมีอะไรบ้างคะมาดูกันรอบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะสอง ห้า เจ็ด แปด ไปดูกันนะคะสิบหกมิถุนายนหกสิบหกรางวัลที่หนึ่งออกสอง หก สี่ แปด เจ็ด สองนะคะ เลขที่ออกก็คือแปด เจ็ด สอง ออกคือเก่าแบบเก่าบ่เปลี่ยนเลย เจ็ดกับสองค่ะทุกท่าน โอ้โห อยากจะ อยากจะหัวเราะเป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมัน เป็นไปได้เนาะ มาเรามาดูกันนะคะเรามาดูกันหลักสิบก็คือเลขเจ็ดอีกนะคะรอบนี้ชอบเป็นแบบนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเดี๋ยวนี้เนาะ เลขตัวเดิมๆออกเดิมๆออกซ้ำเดิมๆอย่างเงี้ยเราก็ซื้อลำบากนะคะเวลาเราซื้อตัวเลขออกมา เราก็กะไม่ถูกว่าจะมาอีกไหมต่อไปนี้เนี่ยจะเปลี่ยนนะคะซื้อตัวไหนเอามันตัวนั้นแหละทั้งปีทั้งชาตินะคะ ดับสามดับสามดับเก้าดับศูนย์ดับหกดับสี่ดับหนึ่งไม่มีเจ็ดนะคะถูกนะที่เหลือจากดับมีเจ็ดนะคะได้เจ็ดไปไว้ครองไว้ใช้นะคะ อืม เป็นอะไรที่เดาใจยากมากนะคะ เจ็ด รอบที่แล้วออกเจ็ดสองรอบนี้ก็มาออกเจ็ดสองอีกเจ้าประคุณรุนช่อง นี่แปดเจ็ดสองเลยเหลือหมดทุกตัวเลยเนี่ย มารอบนี้กันดีฝ่านะคะดีฝ่านะดีฝ่ามาดูกันดีฝ่าว่ารอบนี้จะได้ดับหลักสิบเลขอะไรนะคะขอให้ไปต่อยาวๆจนถึงสิ้นปีกันเลยทีเดียวนะคะทุกท่านนะ แสนบวกร้อยบนนะคะสองบวกแปดเป็นสิบดับศูนย์ไอ้ยะ ศูนย์ดับแล้วหลักสิบนะคะไปร้อยไปหน่วยได้นะคะเลขศูนย์นะ ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยและหลักหน่วยนะคะอันนี้เป็นสูตรปักหลักนะคะหน่วยบนคูณสี่นะคะสี่สอง แปด แปดบวกร้อยสิบนะคะเก้าสิบเป็นสิบห้า สี่สองแปดแปดบวกห้าเป็นสิบสามไอ้ยะตัวเดียวกัน เออดูสิ เออตัว หลักหน่วยเหมือนกันแล้วตัวนี้บวกกันแล้วได้ห้าเหมือนกันด้วย เห็นไหม อ่ะไปต่อนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อแต้มห้า แต้มห้าแต้มห้าแต้มเก้าแต้มห้าเว้นอยู่งวดเดียวคือแต้มห้าทั้งหมดเลยนะคะณตอนนี้ณนาทีนี้ ไปดูในส่วนสูตรที่สามร้อยหน่วยที่สี่ร้อยหน่วยที่สี่ได้สองนะคะได้ดับสองเฮ้ยสองดับหลักสิบแล้วอะ อย่าบอกนะว่าจะมาเจ็ดสองอีก บ้าบอเลยละมาทีนี้ มาตัวเดิมเราก็เอาอยู่นะคะมาตัวไหนเราก็เอาอยู่นะคะให้ทุกท่านจอบลอยไว้นะบอกเลยว่าเลขดับนี่ถ้าหลุดก็ไม่เกินสองถึงสามงวดนะคะทุกท่านนะอย่างน้อยก็สองถึงสามงวดเราถูกอยู่หนึ่งงวดก็ถือว่าโอเคนะคะเนาะ ดีกว่าไปซื้อทั้งปีไม่ถูกเลยนะคะทุกท่านเนาะมาค่ะเรามาดูกันในส่วนสูตรที่สี่ค่ะร้อยที่หนึ่งคูณร้อยที่สองนะคะ ห้าคูณหกห้าหกสามสิบ ค่ะซ้ำแล้ว สูตรที่เจ็ดค่ะ ไอ้สูตรที่ห้าค่ะเออ ชอบพูดแต่สูตรที่เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า หน่วยบนคูณสองสองสองเป็นสี่ สูตรที่เจ็ดค่ะทีนี้ ร้อยสิบที่สี่ร้อยสิบที่สี่แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า อ่ะเราได้เลขดับมาแล้วนะคะทุกท่านนะหลักสิบบนดับศูนย์ดับสามดับสองศูนย์สามเก้าสี่ห้า โอเครอบนี้เราได้เลขดับ เราได้เลขดับหกตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตอนนี้พายุเข้าหรือเปล่าคะทุกท่านฝนตกตลอดเลยทั้งวันเลยเนี่ย ศูนย์สามสองศูนย์ เก้าสี่ห้าเลขดับหลักสิบนะคะดับสิบนะ เจ็ดสูตรนะคะ ศูนย์สองสาม สี่ห้าแล้วก็เก้าค่ะหกตัวนะคะรอบนี้ได้ดับหกตัวทีนี้เรามาดูที่เหลือจากดับสี่ตัวมีอะไรบ้างเหลือจากดับคือจะต้องไปอยู่หลักสิบนะคะทุกท่านนะมาดูนะจะอยู่ในหลักสิบ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดแล้วก็เก้าค่ะ เหลือหนึ่งเหลือหกเหลือเจ็ดเหลือแปดในหลักสิบบนงวดนี้ค่ะหนึ่งหกเจ็ดแปด เรามาดูนะคะทุกท่านนะมาดูว่าตัวเลขของเราชุดนี้ตัวไหนน่าสนใจ ตัวที่น่าสนใจมีเลขหนึ่งเลขหกและก็เลขเจ็ด สามตัวนี้นี่มีสิทธิ์ที่จะมาในสิบหน่วยแต่จะแต่ก็ยังไม่ทราบนะว่าจะมา อ่ะในหลักสิบนี้คือหนึ่งหกเจ็ดน่าสนใจนะคะรอบนี้นะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ ส่วนตัวอื่นเราสูตรอื่นเรายังไม่ได้ทำออกมานะคะเราไม่มีตัวเทียบนะทุกท่านนะเราไม่มีตัวเทียบ นะคะก็จะเป็นประมาณว่า x หนึ่ง x x อ่ะมีอันเดียวค่ะไม่ใช่สิบหน่วย หก x เจ็ด x แปด x และตัวที่ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ตัวที่น่าสนใจก็คือหนึ่งหกเจ็ด ลองนำไปพิจารณากันดูนะคะทุกท่านนะ อ่า แต่เลขดับดิฉันยังไม่ได้ทำนะคะเลขดับขาดบนยังไม่ได้ทำนะคะ เอ่องวดที่ผ่านมาดับหนึ่งเอาอยู่นะคะสูตรของเรา ไม่เจ๋งไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะหนึ่งเอาอยู่ค่ะเพราะว่าทุกสูตรนี้จะมีเลขหนึ่งเยอะมากนะคะรอบนี้ รอบที่แล้วนี่หนึ่งเยอะนะคะมีแทบทุกสูตรเลยนะคะแม้แต่กระทั่ง ชุดสรุปบนของเราก็ยังติดทั้งหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะผลปรากฏว่าเอาอยู่ค่ะรอบนี้เราจะมาดูกันว่า ดับขาดบนของเราจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กดติดตามไว้ด้วยกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันเล็กๆน้อยๆขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพเราแข็งแรงอะไรก็ไม่มีที่จะกั้นเราได้นะไม่ว่าจะเรื่องเงินทองนะเราก็สามารถหาได้ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงยังไงอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้นะทุกท่านนะฝากดูแลด้วยสุขภาพของตัวเองสำหรับรอบนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะโชคดีนะคะ